ไปเบิ่งกันเลยนะครับเด้อนะครับผม L4018 SP นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี 64 นะครับผมเข้ามาใหม่ๆ สวยๆ เดิมๆ นะครับ นี่ส้มใบมีดยังเดิมๆ อยู่นะครับผม ชั่วโมงการทำงาน 1,800 ชั่วโมงนะครับยางหน้ายางหลังเดิมๆ โอ้สวยกริบเลยพี่น้อง นะครับยางหน้ายางหลังเดิมๆ นะครับผม สวยทุกจุดแห่งทุกจุดนะครับ งามคักครับพี่น้องเนาะ ตัวนี้ นะครับ เนี่ยยังขัดกับยังไม่ทันได้มีห้อยลือเกียร์ก็ยังไม่ทันได้มีห้อยแกะนะครับ เครื่องเดิมๆ นะครับ ผมคันหน้า สวยๆ นะครับผม ตัวนี้ราคาเงินสดอยู่ที่ 470,000 บาทนะครับ 470,000 บาทพี่น้องนะครับ ดาวอยู่ที่ 75,000 บาทนะครับ ดาว 75,000 บาทพี่น้องนะผ่อน 6 ปีนะครับ งวดย่อยเดือนละ 2,000 งวดใหญ่อยู่ที่ 79,383 บาทนะครับผม 79,383 บาทผ่อน 6 ปี หรือว่าอยากผ่อนเป็นราย 6 เดือนก็ได้นะครับผม ราย 6 เดือน งวดย่อยเดือนละพันนะครับผม เดือนที่ 6 จ่ายอยู่ที่ 43,717 บาทนะครับ หรือว่าอยากผ่อนเป็นรายเดือนนะครับ สบายๆ คือจังรถยนต์ก็ได้นะครับผม รายเดือนนะครับ 7,626 บาทนะครับผม 72 งวดนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจคันนี้นะครับผมสามารถโทรหาเซลล์รักได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0610738681 แอดไลน์เข้ามาสอบถามได้ไม่ว่าจะเป็นค้นหาด้วย ID ไลน์หรือว่าค้นหาด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับเนาะทักเข้ามาหาเซลล์รักสอบถามขอรูปขอราคาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้เซลล์รักขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมนะครับสนใจรถรุ่นใดสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้มีทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับ แต่ว่าเซลล์รักสีเน้นๆก็คือ 40 แรง 50 แรง รุ่นยอดฮิตก่อนนะครับผม สำหรับคลิปนี้เซลล์รักขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ